ชาวอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรี ร่วมกันสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟ ปีนี้โชว์บั้งไฟล้านนะคะ ขนาดใหญ่อลังการหนึ่งเดียวในภาคกลางค่ะ ที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรี พระครูโสพลภาวนานุสิทธิ์ หลวงพ่อเจียง เจ้าอาวาสวัดป่าโพทอง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายเจตพงษ์โชคสวัสดิ์วรกุล นายอำเภอโคกเจริญเป็นประธาน เพื่อเปิดงานสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีซึ่งชาวอำเภอโคกเจริญได้ปฏิบัติเป็นประเพณีประจำปีนะคะ เป็นงานบุญบั้งไฟแห่งเดียวในภาคกลาง นิยมจัดขึ้นในเดือนหกของทุกปี เพื่อความสนุกสนานรื่นเริง และแสดงออกถึงความสมัครสมานสามัคคีของชาวอำเภอโคกเจริญ ที่ได้ร่วมกันรักษาประเพณีอันดีงามให้คงไว้ และยังคงรูปแบบของขบวนแห่ที่สวยงามโดยชาวบ้านจะตกแต่งขบวนรถแห่บั้งไฟอย่างสวยงามวิจิตรการตา และเคลื่อนขบวนจากบริเวณที่ว่าการอำเภอโคกเจริญ ผ่านเส้นทางตลาดร้านค้าและหมู่บ้าน ระยะทางประมาณ ห้า กิโลเมตร ไปยังวัดโคกเจริญ ซึ่งกิจกรรมประกอบไปด้วยการประกวดแห่เซิ้งบั้งไฟ การประกวดขบวนแห่บั้งไฟ การจุดบั้งไฟขึ้นสู่ท้องฟ้า ซึ่งถือเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรม เป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญที่แสดงถึงความเป็นชาติพันธุ์มาแต่ช้านานค่ะ สำหรับประเพณีบุญบั้งไฟเดือนหก ถือเป็นงานประเพณีที่ชาวอำเภอโคกเจริญ จัดขึ้นมาเป็นเวลากว่า ห้าสิบ ปีแล้ว โดยบั้งไฟในอดีตเคยใช้กระบอกไม้ไผ่มาทำเป็นบั้งไฟ และมีการปรับเปลี่ยนวัสดุที่ใช้ทำบั้งไฟมาเรื่อยๆ จนปัจจุบันนิยมทำบั้งไฟจากท่อ พี วี ซี ค่ะโดยจะทำการตกแต่งในรูปแบบต่างๆอย่างสวยงาม และถือเป็นแห่งเดียวของภาคกลาง เนื่องจากอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรี อยู่ทางทิศเหนือของจังหวัดลพบุรี ชุมชนส่วนใหญ่มีพื้นเพเดิมมาจากแถบอีสาน จึงทำให้มีความรู้ความสามารถด้านการทอผ้า ติดตัวเอาไว้ใช้ในครัวเรือน และการทอผ้าของชาวโคกเจริญก็เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษ จากรุ่นสู่รุ่นเป็นส่วนใหญ่ ใช้เวลาว่างจากการทำอาชีพหลักคือการทำนาทำไร่อ้อยไร่มันด้วยความรักความสามัคคีของคนในชุมชน จึงมีการรวมกลุ่มเป็นหนึ่งเดียว และด้วยการสนับสนุนจากภาครัฐ ทำให้การทอผ้าของโคกเจริญเติบโตมาอย่างต่อเนื่องค่ะ